เลขเด็ดแม่น้ำหนึ่ง หวยรัฐบาลไทย สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งวดนี้มาไวให้ไวรีบไปเหมาแผงกันด่วน แม่น้ำหนึ่งปล่อยเลขเด็ด หวยรัฐบาลไทย งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ออกมาแล้ว มาครบทั้งสองตัวและสามตัว ฟันเน้นๆ ด้วยเลขนี้ คอหวยรีบไปเหมาแผงด่วน ไม่ปล่อยให้แฟนคลับคอหวยรอนาน หลังจากที่งวดที่แล้ว แม่น้ำหนึ่ง เจ้าแม่ใบหวยชื่อดัง ให้เลขเด็ดจนเข้าเป้ารางวัลที่หนึ่งอย่างจัง ทวงคืนความแม่น และในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม่น้ำหนึ่งก็เผยเลขเด็ดงวดนี้สำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาแล้ว ทั้งนี้สำหรับเลขที่แม่น้ำหนึ่งให้มีดังนี้ วิ่งรูด ห้าสาม ฟันเน้นๆ งวดนี้คือ ห้า ส่วนเลขสองตัวแม่น้ำหนึ่งให้ ห้าสาม ห้าศูนย์ สามศูนย์ ขณะที่เลขสามตัวให้ ศูนย์ห้าสาม สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้จะออกในวันพุธที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สำหรับตัวเลขที่ให้นี้ ถ้าใครชอบนะคะ ก็สามารถตามได้ค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ขอให้ผ่านเลยไป หรือจะเก็บไว้เป็นแนวทางก็ได้นะคะ ทางช่องขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ